ระเบียบ ครับ พล หมดเข้า
โรงพักนี้ของเตรียมเหรอ
ต้อง แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีตรงหน้าประหยัด ยกออก อึ๊บ
ท่านผู้กำกับการ เพื่อนข้าราชการตำรวจสภ.คูบางหลวงที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับในรอบมา2 ปี นะครับที่ผมมาดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี นะครับได้มีโอกาสมานะครับตรวจเยี่ยมครั้งนี้นะครับ เพื่อมาติดตาม นะโครงการยกระดับการให้บริการประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ สองมาเพื่อนะครับ ขอบคุณพวกเรานะครับที่ได้ไปทำหน้าที่ ในการที่จะดูแลประชาชนแล้วก็ไปช่วยดูในกองร้อยควบคุมฝูงชน นะครับซึ่งเราได้รับคำชมเชยในการปฏิบัติหน้าที่ของจังหวัดปทุมธานี ว่าเป็นกองร้อยควบคุมฝูงชนที่มีคุณภาพ ในเรื่องที่สาม นะครับก็จะมาตรวจเยี่ยมนะครับมารับฟังปัญหาข้อขัดข้อง แล้วก็มาดูพวกเรา นะครับโดยเฉพาะยิ่งในสถานการณ์โควิด แพร่ระบาดนะครับก็มีความห่วงใย นะว่าข้าราชการตำรวจเรา นะครับหรือครอบครัวมีใครติดโควิดอะไรกันบ้าง นะครับแล้วก็วันนี้ถือโอกาสนะครับเอาเงินมามอบเพื่อ เลี้ยงเป็นอาหารมื้อกลางวันพวกเรา นะครับให้ผู้กำกับนะครับท่านไปดำเนินการ นะสุดท้ายก็คือการมานะดูสภาพจริงๆนะครับความเป็นอยู่ของพวกเราว่าจากการที่ได้สั่งการไปคราวที่แล้ว ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง นะครับขอให้พวกเราอย่าลืมนะครับว่าเรามีวันนี้ได้ นะครับเพราะใคร นะครับเราอย่าลืมกำพืชตัวเอง นะครับดูแลประชาชนแล้วก็ขอให้ดูแลครอบครัวดูแลบุพการีด้วย นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการจะมาบอกพวกเรา นะครับสุดท้ายนะครับผมก็ขออำนวยพร นะครับให้การปฏิบัติหน้าที่ของเรา นะครับทุกครั้งนะครับที่ออกจากบ้านแล้วมาปฏิบัติหน้าที่ในเขตพื้นที่ ขอให้ปลอดภัยนะครับจากการปฏิบัติหน้าที่ ทุกครั้งออกจากบ้านขอให้ได้กลับทุกครั้งนะครับขอให้มีความนะร่มเย็นเป็นสุขมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกคน ขอให้โชคดีทุกท่านครับ
กำลังพลตำรวจแถวตรง แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีตรงหน้าไม่หัก ยกออกอึ๊บ มือลง ตามระเบียบครับ